อุ้ยตัวอะไรแดงๆนั่นน่ะเจ๋งอีกข้างนอกป่ะ เออ นี่พี่เล่นไปหมดแล้วเดี๋ยวรอให้เจ๋งมาให้มันฝึกสอน เนี่ยมันมันสามารถหยิบได้รัวๆเลยแบบตั้งมันปรับเลยอะ กดหยิบเลยเออหยิบอีก
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ
แล้วเจ๋งก็มันหยิบเนื้อเนี่ยมันก็หยิบได้สามสี่อันเลย ห้าหกอันเลยมั้งมันก็มาใส่เครื่องนี้ แล้วก็หยิบแพนเค้ก มาใส่เครื่องนี้ พอมันออกมาอย่างนี้เจ๋งก็ต้องเอามาตั้งขาย
ขายด้วย
อืม เพราะมันจะเป็นที่ซ่าไอ้ที่ซ่อมที่ซ่อมหน้าต่างอ่ะส่วนเอ่อไอ้ที่ถืออะมันคืออาวุธไว้ไว้ฟาดไว้ตีความจริงมันต้องแบ่งหน้าที่อีกคนคอยซ่อมอีกคนก็คอยตี แต่ถ้าเรามีตังค์พอก็ทางซ่อมทางตีคู่ไป เจ๋งต้องสลับอาวุธอ่ะ
มาเลยมา อ่ะได้อยู่ชิว
เออ แล้วก็ปิดร้านเราก็ข้ามวันเลย
แหละ
เนี่ยเราตีทะลุไปได้เลย
เจ๋งว่ะ
แล้วตอนเช้าอ่ะเราค่อยออกไปเอาพวกซอมบี้ เอามาทำมาเป็นเนื้อแล้วเราก็หาตังค์ หาตังค์มาซื้ออาวุธที่ดีขึ้นมีปงมีปืน
แมงโคตรเท่
แรกๆซอมบี้มันไม่เยอะหรอก หลังๆอ่ะรอเลย เราก็ไปกิน เออ
เฮ้ย
มันจะมีแบบเป็นผลไม้ด้วยใช่
ได้แอปเปิล
นี่ปืนโอ้โหมีปืนทองอ่ะ เอ็ม โฟร์ อ่ะ
ปืนทองซะด้วย ลั่นอ่ะยิงป้างป้างอะปืนกูลั่นป้างเอ้ยไม่ใช่
อะไรวะ อ้าว นี่บั๊กเหรอ
แพงไปเปล่า ไม่ดิปกติมันต้องวางไปในชั้นไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่มันต้องอยู่ในชั้นอะเรียบร้อยบั๊ก เอ้ยเจ๋งไม่ได้ใส่เครื่องนี้
ลอง อ๋อ หมดข้าวมันไปแล้วว่ะพี่แป๊บนึง
ไอ้ยซอมบี้เอาเออ
มันเข้ามาแล้วนะตัวหนึ่ง
โอเคโอเค แต่เข้ามาไม่เป็นไรมันก็ง่ายเหมือนกันนะเราไม่ต้องซ่อมเราไล่ตีอย่างเดียวแต่เราอาจจะตายได้ไง
อืมกันดีกว่า
โอ้ยมีร้อยกว่าแล้ว
แอปเปิลมา เฮ้ยมีคนมาซื้อแคนไอพายมาแล้ว
ไปแล้ว
ให้ลองเก็บองุ่นไอ้เอ้ยเก็บแอปเปิลไว้มันจะเอาแค่แอปเปิลไปทำ อันนั้น
เอาดีได้เลยแบบแค่ผลไม้อย่างเดียวเลย
ย่า
เสียงอยู่นอกบ้านใช่ไหม
มายากลพี่
เสียงกูอยู่นอกบ้าน
โอ้
สคริปต์เลย
ย
<laughs> แม่งไม่มีวิ่งหน่อยเหรอวะ เพราะมันต้องคอยดูซ้ายดูขวา ถ้าตีไม่ทันก็เน้นซ่อมมาเลยนะ
อืมอืม
เพราะต่อให้เราไม่ได้เนื้อซอมบี้เยอะก็ไม่เป็นไร
เอาผมเคลียร์ ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ถ้าเล่น เล่นประมาณสี่คนมันก็กำลังดีนี่ขนาดวันที่สี่เองนะเนี่ย ยังเดือดเลย แครอทแล้วก็กล้วย
ใส่เลยใส่เลย
หายไปละ
แอปเปิลไม่
พี่ไปดู
ไม่ได้กล้วยพี่บอกทีว่าเกมมันไม่บั๊กอะทำไมใส่ผลไม้ไปแล้วมันไม่มีให้ปั่น
อ้าว ไม่บักหรอกมั้ง
น่าจะต้องใส่เนื้อไอ้นั่นไปด้วยเออต้องใส่เนื้อซอมบี้ไปด้วยไม่งั้นไม่ปั่นให้
โอ้โหโอเคดีแล้วที่ไม่ใส่ครบหกอันไม่งั้นเอาออกไม่ได้
สองร้อยกว่ามันเอาออกได้พี่ กดตรงรูปอะมันเอาออกได้เลย
อ๋อ ออกได้ อ๋อ เมื่อกี้สองร้อยกว่าเลยเหรอแปลว่าเราก็มีสี่ร้อยละซื้ออีโต้ก่อน ปืนไม่ค่อยว่ากัน นี่รวยจริงเจ้า
ได้
เอาอีโต้ก่อน นี้ไม่ได้ใช้ drop ทิ้งไปเลย
ซื้อเลย
เนี่ย โยนทิ้งแบบ
กีโต้ฟันรัวจ้ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> จะฆ่ากูนะบังบัง
ข้ามวันเลย
<laughs> เฮ้ย
มาจุ่ม
แล้วดูเอวไอ้เหี้ย
จุ่มเลยจุ่ม
โหรัวรัวรัวตายแป๊บเดียวตายอ่ะ
ไม่แงเงาแยเงา
ทงเทงทงเทงทงเทง โคตรแตกต่างอ่ะ บอกเลยพวกนี้ศพโคตรเยอะ แม่งต่างจากที่กูมี อันนั้นมากเลย
แม่งมีเนื้อระเบิด
เนื้อเนื้อระเบิดด้วย
พายสุ่มระเบิด
โอ้ยเป็นยังไงวะน่ะ
แม่งน่ากลัว
เอ้า
เหมือนจะเหมือนจะไม่ต้องนั่นได้เลยนะ มันไม่มีให้นั่นอ่ะ
เอาเหรอแล้วลองไปวาง
ไม่มีให้ทำอะไรเลยเอ้ยอ๋อ
อะไรวะ เฮ้ยไอ้จริง อ๋อมันออยระ
แม่งระเบิดจริง
ออยระเบิดซอมบี้เปล่า
อ่ะทำไมสับปะรดแม่งลอยเอาเอาลอย
เออเจ๋งกูร้อยโอ้โอ้ เจ๋งกู
ฮะฮะ เจ๋งไม่ลอยเน็ตพี่ปิด
กูเห็น กูเห็นเจ๋งลอย
บอดไฟแหละ
โอ้ยคืนแดงวะเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วมาก
บอด
โอ้ยเร็วเร็วเร็วมันเร็วมากมันเร็วมาก
โอ้ยแม่งแท้เอาแท้เอา
โดนกูโดนกูโดน โอ้โหดมากเจ๋งแม่งโหดโหดจัดเลยอะ
ตึกด้วย
โอ้ยเดือดเดือด
มึงเลือดมึงเลือด
ตีไปซ่อมไปตีไปซ่อมไปอะ
ไหวไหวโอ้ยไม้ท้ายไม้ท้ายเกือบ
ไหวอยู่ ไหวไหวไหว โอ้
ไหวชิวไหวชิว
ศพโคตรเยอะ
อร่อยเลยมึงไอ้เหี้ย หวานเจี๊ยบ เก็บได้ โอ้ยเต็ม
โอ้ยช่ำเว้ย อ้าวยี่นี่ยังไม่ตายด้วยวะ มานี่น้องน้องทำอะไรน้อง เฮ้ยเจ๋งสามารถเอามายืนเลี้ยงได้เลยนะ
ไหลเลย
ยืนเลี้ยงอะเอาทหาร <laughs>
เอามีด
เออ ไอ้เหี้ยลูกค้าจะกล้าเข้าไหมเนี่ยโอ้ลูกค้ากำลังมาซื้อพายไอ้เหี้ยแม่งเห็นเราเอาเนื้อซอมบี้มาบด
เก็บเอง เบอร์
ยายายา เฮ้ยเราทำ
อย่างงี้ต้องทำพายสุดเด็ด
เออเราลองเอาไประเบิดดิ
นี่ใช้สองอันก็พอพี่ ไม่ใช่ตอนคืนนี้พี่แบบซอมบี้เยอะๆเราระเบิดเลย
เออพี่ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าลองลอง อ่ะถ้าอยากเอาเนื้อตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยคืนแล้ว จริง
เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ย เกมนี้มันปิดประตูยากอยู่ แล้วมันอึดขึ้นน่ะ
สองเลยนี่
เออ ลูกซองเป็นเดียวตาย
ชาร์จนานมาก
แล้วมันอึดขึ้นแล้วมันตีแรงขึ้นน่ะ โอ้ยโอ้ยเดือดเดือด โอ้ยพี่จ๋าโอ้ย
แม่งเดือดจัดเดือดจัด
<laughs> โอ้ย
พี่รั่วเล็บรั่วแล้ว
เฮ้ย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 มีมีตัวไปมีตัวหลุด เอ้ยนี่มันไฟฟ้าบ้านกู
กันให้เดี๋ยวกันให้
เฮ้ยตัวใหญ่
ใช่เหรอ
เออนี่ไงตายแล้ว แทงซอมบี้ชื่อมัน หมดยังเนี่ยหมดแล้ว เฮ้ย
รถแดงเลย
นี่เลย เนื้อซอมบี้อร่อยอร่อย ซื้อกันเยอะๆได้จ้ะ
กูเห็นชาวบ้านไม่เขี่ยซอมบี้เล่น
<laughs> แบบอีตัวอะไรนี่อี ทำไมชาวบ้านไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยวะ พวกกูนี่จะตายห่าแล้วเนี่ย
แต่เนี้ย เนี่ย
เอ้ยมันมีกล้วยสองแบบว่ะ
นั่นหนึ่งเหมือนอะไรนะ ทุกอย่าง
เป็นแบบ
เก็บกล้วยเลย
อ่อน อ่อนๆกับสีเข้มอ่ะ
ใช่
เฮ้ยนี่ไงแบบหลากหลายพี่กำลังใส่แบบหลากหลายอ้าว
เก็บกล้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบูลลี่กูหาย
อ่อน นี่นี่
เย่
อย่าลืมใส่เนื้อ
อัน เอาเนี่ย มันมีกล้วยสองสีอะมันต่างไงวะ
กล้วยหนึ่งกล้วยสองอ่ะ
กล้วยหนึ่งกล้วยสอง
นี่ไงเอา
แบบนี้เลย
เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวอ่อน
ได้เท่าไหร่วะ
กล้วยเลยกล้วยสองสีไง
เออสวย
เนี่ย
อันนี้ปั่นนี่ เท่าไหร่วะสามสาม
โอ้ย
ก็เยอะนะก็เยอะนะไม่แย่ไม่แย่
ต้องแหละเราดูเลยพายรถกล้วยอ่ะ
เอาดิ มีแต่กล้วย เอ้ยมีอันนี้ด้วย มะพร้าวอ่ะ
เย้โอ้ยสามร้อยสามเจ็ด <laughs> กูเห็น ผมเห็นพี่ร้อยเน็ตพี่ปิงแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ปิง
พี่แม่งตีลังกาใส่กล้วยอะ
โอ้โหระดับนี้ เฮ้ยอะไรเสียงอะไร
เครื่องเครื่องปั่นพี่
โอ้เสียงแปะแปะแปะ ว่าวันต่อไปเราต้องซื้อปืนกลแล้วมาเจ๋ง
ต้องสั่นแล้วล่ะ
ปะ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 เพราะว่าเราต้องขายเยอะเลยเนี่ย เอาตังค์เอาตังค์
ไปเลยไปเลย
เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์ สามสี่ห้าหก
ดูด้วยซ่อมมันแพงหมดเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก รวยเว้ยรวยเว้ย
รวยเว้ย
แต่ปืนกลพันห้าเลยสองกระบอกก็สามพัน
เอาคนเดียวก่อน พี่ก็คือแล้ว
ไปกลางคืนแล้วเว้ย เอาเว้ย มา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 
โอ้โหแม่งแทะไม้ยังไวอีเหี้ย
ใช่ ทั้งอึดทั้งแรงขึ้นโคตรเวอร์อะ ที่มึงทำมาให้คนเล่นจริงปะเนี่ย
ซ้อมสู้
ออมสู้ นี่มันกลางคืนคืนไหน
ที่หาย
กูจะไหวไหมเนี่ย
ปัดมูลพี่
เอ้ยมีเสียงขำด้วย อุ้ยตัวอะไรแดงๆนั่นน่ะเจ๋งอีกข้างนอกป่ะ
เฮ้ยหมอ
มันเป็นผีมันปล่อยผีมา
โอ้ยโอ้ยแม่งกระเด็น
อุ้ย
อุ้ยพี่ด้านข้างก็มาพี่ด้านข้างก็มามาทุกด้านเลย
จริง เจ๋งยิงไปเจ๋งยิงไป พี่ไล่ซ่อมพี่ไล่ซ่อม เจ๋งยิงเจ๋งยิง
โอเคโอเค เอาเอาพวกซอมบี้เอาพวกซอมบี้
โอ้โห ไล่ซ่อมไม่ทันว่ะ
เอามาเร็ว
โหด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  โหดเกินโหดเกิน โอ้ยตัวนี้เลย
เจ๊จะตายแล้วเจ๊จะตายแล้ว โอ้
เฮ้ย
ยเจ๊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 จะตายแล้วเจ๊
ไอ้เหี้ยมัน เข้ามาในร้านเลยอะ
เหี้ยโอ้โหรัก
ไอ้เหี้ยมันโหดเลยขนาดนี้เนี่ย
พี่พี่เปิดประตูแล้ววิ่งออกไป
โอ้โหไม่รอดโอ้โหบ้าน
แม่งเอ้ยอดใช้ระเบิดเลย
เออแค่ศพเดียว โอเค
ผมว่าระเบิดมีไว้ให้
ถือว่า ถือว่าพอกัน